สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช้างน้อยเชียร์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเชียร์ก็อยู่ที่ทะเลค่ะ อ่า เมื่อวานนะคะเชียร์ได้บอกไว้ว่าเดี๋ยวเชียร์นะคะขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนพอดีเชียร์หิวนะคะก็เลยได้ออกไปกินข้าวทีนี้เชียร์กะจะกลับมาแล้วก็มาถ่ายนะคะ แต่เชียร์เห็นว่ามันมืดเกินไปก็เลยรอเช้านี้มาเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูทะเลได้เลยนะคะ มีก้อนหินเต็มเลยค่ะ แล้วก็วิวสวยมากๆเลยค่ะ ก็จะเห็นภูเขาด้วยนะคะ เรือสวยก็จะเต็มเลยค่ะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นโรงแรมก็มีนะ
อ้าว เราจะไปไหนกันต่อคะ เจ้ามือ
ไปตรงน้ำ
อ่า ลองไปดูไป ตอนนี้เอเชียกำลังพา อ่า เดินลงชายหาดชะอำนะครับผม
ถึงน้ำแล้วค่ะ
อ่า อันนี้ถึงน้ำ โอเค อ้าว ไป เป็นไงบ้างคะ ระวังล้มนะ คนเก่ง
รองเท้าเหรอคะ
เอเชีย เดี๋ยวเราไปที่ เอ่อ เอเชียเราข้าม
อ๋อ
เราข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าป่ะ คนเก่ง ไหน
นี่
คืออะไร
เอ่อปู
ปู ปู อ่ะ ปู อ่ะ ไปต่อครับผม มา เอเชีย อ้าว เราจะ
เต็มเลยค่ะ
ไหน
ตรงนี้ก็มีเดี๋ยวเชียร์จับขึ้นมาให้ดู
ไหนเอ่ย อ๋อ โอเค อ่ะ เราข้ามไปเลย ให้ชมบรรยากาศรอบๆของ เอ่อ ทะเลนะครับผม ตอนนี้ครับ อ๋อ บรรยากาศดีมากนะครับผม ตอนเช้าในส่วนของ เอ่อ ชายหาดชะอำนะครับ อ่า ให้ดูนะครับ
ถึงตรงทะเลแล้วค่ะ
ครับ โอเค ตอนนี้ถึงทะเลแล้ว น้องเอเชียบอกว่า อ๋อ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย สวยมากนะครับผม อ่ะ ดูคลื่น คลื่น อ่ะ
คลื่นน้ำมาแรงมากเลยค่ะ
อ่า คลื่นน้ำมาแรงมากนะครับ นะ ก็ยอมรับว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับ ที่เราตื่นเช้ามาแล้วก็ชมบรรยากาศ เอ่อ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ เป็นวันพักผ่อนของเรานะครับผมนะ น้องเอเชีย โอ้ เดี๋ยวจะให้ดูทรายนะครับ ทรายสวยมากเลยไหน อ่ะ อ่ะ ไหน
เงียบมากเลย
โอ้ นี่ครับ น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว โอ้ ทรายสวยมากนะครับผม
โดนน้ำก็ปั้นเป็นก้อนๆไม่ได้เลย
อ่า เอเชีย อ่ะโอเค อ่ะเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่า เอเชีย
ขอไปล้างมือก่อน
เราเดินอ่าล้างมือก่อนนะคะ เอเชีย อ่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ทางนู้น สวย บรรยากาศดีนะครับผม เสียงทะเล เสียงน้ำทะเลพัด นะครับ น้องเอเชียก็เริ่มถอดรองเท้าแล้วนะครับผมนะครับ มาเดี๋ยวพ่อถือให้นะครับผม นะมา เราไปกันเลย อ่า
มันเป็นทรายเลยอะ เท้าไปแล้วค่ะ
อ๋อทรายดูดเท้าแล้วนะเอเชีย หาดทรายสวยมากตอนเช้านะครับ นะ น้องเอเชียจะพาไปที่ไหนต่อครับผม
จะพาไป ฝั่งนู้นค่ะ
ทางไหนฮะ
ฝั่งนู้น
อ้าวไป
เดี๋ยวเราแวะรับน้ำกันก่อน โอ้
อืม
ปูตัวใหญ่เลย
ไหน
ลงนะลงไปใต้ทรายแล้วค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปทางด้านนู้นกัน
มา
ระหว่างที่เราเดินผ่านไปก็จะมีสัตว์นานาชนิดค่ะ
อะไรนะคะ
ระหว่างที่เราเดินผ่านไปก็จะมีสัตว์นานาชนิดเลยค่ะ
อ๋อ มีปู มีอะไรอีก
ปูค่ะ
กุ้งหอยปูปลา ใช่ไหมครับ ครับครับในระหว่างนี้
ปูค่ะปูไปแล้วไปแล้วไปแล้วปูไปแล้ว
โอ้นู่นไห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 น
แล้วก็ลงไปใต้ทรายแล้ว
นู่น ลงไปใต้ทรายแล้วนะครับ
เดินเร็ว
ครับก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ สวยๆนะครับผม ที่ชายหาดชะอำนะครับ กับน้องเอเชียนะครับ ตอนนี้เอเชีย ได้อะไรครับ
เอ่อน่าจะปู
หอย หอยครับหอย
หอย
โอเค อ่าโอเคนะครับตอน
ไม่รู้นี่ค่ะพี่ชายค่ะ
อากาศยามเช้าวันนี้นะครับ สวยมากนะครับผมเป็น อ่าอากาศที่บริสุทธิ์นะครับผมชมต้นไม้นะครับ สวยมากนะครับผม บรรยากาศดีนะครับเสียงทะเล นะครับน้ำทะเลก็พัดขึ้นมานะครับผม เป็น เอ่อสถานที่ที่พักผ่อนอ่า เอ่อที่ดีทีเดียวนะครับผมนะครับ
น้ำเริ่มลึกแล้ว
อะไรนะครับ
น้ำเริ่มลึกแล้วนะคะ
น้ำเริ่มลึกแล้วนะครับน้ำเริ่มลึกแล้ว อ่ะ อ่ะ มานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ เอเชียก็จะ จบคลิปในตอนเช้าก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้น้องเอเชียฝากอ่า ช่องช่องช้างน้อยเอเชียนะครับก็อ่ะ อ่าโอเคครับเชิญเลยครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้น้องเอเชียด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชียร์ก็จะพาเพื่อนมาเล่นทรายค่ะ เป็นการปั้นทรายแล้วก็ปล่อย อ่า เป็นการปั้นให้เป็นลูกกลมๆค่ะ แล้วก็ปล่อยลงไปนะคะ แล้วก็ อ่า ให้อีกฝั่งหนึ่งนะคะโยนลงมา แล้วก็ของใครแตกก่อนกันคนนั้นก็แพ้นะคะ เอเชียขอขุดหลุมก่อนค่ะ
หาดทรายที่นี่สวยไหมครับ
สวยค่ะ
สวยมากเลยนะครับนะ เออเป็นโหทรายละเอียดมากนะครับผมสวยมากเอเชียชอบมากนะครับผม เอเชีย นั่ง
ปั้นเป็นก้อนๆได้เลย
ครับผม อ่าเรามาดูเอเชียปั้น อ่าดินทรายกันนะครับปกติเขาจะปั้นดินเหนียวนะครับเอเชียปั้นดินทรายกันนะครับผม ไม่เห็นหน้าเลยนะครับ โอเค
ก็ปั้นเป็นปั้นเป็นลูก
หนูจะปั้นเป็นรูปอะไรคะ
กลมๆค่ะลูกกลม
กลมๆรูปกลมๆ
ก็จะปล่อยลงไป แตกค่ะ
ไหว
แล้วก็จะมา ข้าง นี้ ต่อเป็นภูเขาแล้วค่ะ
ภูเขา บรรยากาศที่นี่เอ่อสวยมากนะครับ ในระหว่างที่รอน้องเอเชียปั้นดีไซน์เดี๋ยวจะให้ชมอยู่รอบๆนะครับผมนะครับนะแล้วก็จะเอ่อมีทั้งหาดทรายทั้งภูเขารวมทั้งเอ่อตึกนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยมากๆนะครับผมนะบรรยากาศดีมากนะครับท่านครับ ดูชมรอบๆนะครับผม ผู้คนก็มาถ่ายรูปนะครับผมก็สวยบรรยากาศดีนะครับผม อ่า เรามาดูเอเชียน้องเอเชียต่อเลยนะครับนะ
โบะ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 ค่ะ
อันนี้หนูปั้นภูเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเสียงทะเลค่อนข้างจะแรงนะครับผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะครับ เอเชียน้องเอเชียชอบมากๆนะครับผม เรื่องทะเลแล้วก็เล่นน้ำนะครับผม เมื่อวานมาถึงนี้เอ่อเอเชียเปิดประตูหลังห้องออกไปนี่โอ้โหเป็นสระน้ำเอเชียชอบมาก บอก แม่แม่เปลี่ยนชุดได้เลย <laughs> แล้วก็เราก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ลงเล่นน้ำกันนะครับเมื่อวานนะครับผมก็โอเคนะครับ
ลงน้ำเลยค่ะ
ก็เราขับรถมาจากกรุงเทพนะครับผมนะ
เดี๋ยวเอเชียไปเอาเปลือกหอยมาตกแต่งก่อนนะคะ
แล้วมาเที่ยว อ่าได้นะครับ ครับผมอ่าเอเชียน้องเอเชียเดินเอาเปลือกหอยมาแล้วนะครับกำลังไปหาเปลือกหอยนะครับผมไปแล้วนะครับ มาแล้ว น้องเอเชียมาแล้วนะจ๊ะ
มาแล้วค่ะ ต้องกบอีกชั้นหนึ่ง
โอเค
ไปเปลือกไปอีกรอบนึงค่ะ ปิดเปลือกหอยของเราให้มิดเลยค่ะ
อันนี้เป็นรูปอะไรคะ
ภูเขาค่ะ
ภูเขาใช่ไหมครับ
แล้วก็จะมีเปลือกหอยอยู่
อ๋อ โอเค
แล้วเราก็ต้องไปเอาอ่าไปเอาเปลือกหอยมาอีก
ครับ ให้ชมน้องเอเชียปั้นดินทรายไปพลางๆก่อนนะครับ ซึ่งน้องเอเชียชอบมากนะครับผม
น้องเชียร์ค่ะไปเอาเปลือกหอยมาเพิ่มก่อนนะคะ
ครับผมครับ ไหนได้ยัง มาแน่เอามาโชว์หน่อยสิ โอเค
ระหว่างเดินทางเราก็เจอน้องปูเฉฉวนค่ะ เดินไปแล้วค่ะ
อ๋อไปแล้ว ไปแล้ว อ่ะ
นี่ค่ะอยู่นี่นี่น้องปูเฉฉวนปูเฉฉวน
อะไรเอ่ย
ปูเฉฉวน
อ๋อ
เจออีกแล้วค่ะปูเฉฉวนเรียบเลยค่ะโอ้ตัวใหญ่พบตัวใหญ่
ไหน
ตัวใหญ่กำลังหนีเราอยู่
อันนี้อะไรเอ่ย
ปูเฉฉวนนี่ค่ะไปต่อค่ะ
อ๋อ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวในส่วนของการปั้นดินทรายนะครับ ก็ฝากไว้เอ่อเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวน้องเอเชียก็จะไปทำธุระนะครับ
ที่
ที่อื่นต่อก่อนนะครับผมนะนะครับ อ่าโอเคครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ